พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็นสองยุค ได้แก่ ยุคหิน และยุคโลหะ ยุคหิน คือยุคที่มนุษย์นำหินมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ แบ่งตามลักษณะของเครื่องมือหินออกเป็นสามยุค ได้แก่ ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง ยุคหินใหม่ ยุคโลหะ เป็นยุคที่มนุษย์นำโลหะและสำริดมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับ สมัยประวัติศาสตร์ สมัยก่อนสุโขทัย มีบันทึกของพ่อค้านักเดินทางสำรวจชาวโรมัน ที่กล่าวถึงดินแดนแหลมทอง จึงถือว่าประวัติศาสตร์เริ่มต้นเมื่อประมาณพุทธศักราช แปดร้อย เป็นต้นมา สมัยสุโขทัย พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นครองราชสมบัติ และสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานี พุทธศักราช สองพันหก ถูกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยา สมัยอยุธยา พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง ขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวง พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยาล่มสลาย สมัยธนบุรี พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวง พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า สิ้นสุดราชการ สมัยรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงเทพมหานคร เป็นเมืองหลวงจนถึงปัจจุบัน